สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆนะคะ วันนี้นิ่มจะมา พาหุงข้าว เขาเรียกทับกวงโกฮังนะคะ หุงข้าวใส่เนี่ย มันจะมีเครื่องสำเร็จรูปทำเหมือนกับข้าวสุกเขาเรียกอะไรนะคะ หุงข้าวใส่ปุ๊บผัก หุงข้าวใส่ผัก และมันจะมีซอส ที่คนญี่ปุ่นเขาทำสำเร็จรูปเอาไว้นะคะทำเป็นซอสนะคะ แล้วก็ นี่เลยค่ะ ข้างในนี่ก็จะมีคอนยักนะคะ มีคอนยัก มีหน่อไม้ มีเห็ด มี แครอทนะคะ แล้วก็ มีผัก เขาเรียก วาราบินะคะ เป็นผักที่ขึ้นตามภูเขาที่เราต้องไปเก็บเอามาต้มให้มันจืดแล้วก็มาทำอันนี้คือเขาทำสำเร็จรูปเอาไว้แล้วนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อมาผักหลายอย่างมาผสมมันจะเยอะเกินนะคะ เราใช้แบบนี้นะคะ ส่วนข้าวนิ่มก็แช่ไว้เมื่อคืนนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่แช่มันจะแข็งเนาะ แล้วก็นี่ก็เอาน้ำ ใส่ไว้เรียบร้อยละล้างแช่น้ำไว้เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะเทผักแล้วก็น้ำลงไป น้ำซอสลงไปนะคะ นิ่มก็จะหุงด้วยหม้อดินนะคะ หม้อดิน นิ่มเทลงไปเลยเนาะ เพราะเวลาเราหุงแล้วเราก็ต้องคนอยู่ดีเนาะ เราเทลงไปเลยนะ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาหม้อเนาะ ปล่อยให้มันร้อนซะก่อน เดี๋ยวมาคนกันนะคะ คนเลย เป็นหม้อดินนะคะ เป็นหม้อดิน หม้อดินเผานะคะ โอเค เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะคะ เดี๋ยวหม้อมันเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวเราคนไม่ให้มันติดก้นเนาะ ไม่ให้มันติดก้น โอเค มันก็จะ ผสมกันลงไปเนาะ ผสมกันลงไปข้างล่างก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วเราก็จะคนไม่ให้มันติดหม้อ ถ้าไฟมันแรงเราก็หรี่ไฟลงเนาะ เพราะว่าไม่อยากให้มันไหม้ก้น เพราะหม้อดินอันนี้มันโอ้ร้อนร้อนเร็ว เร็วมาก แบบ ร้อนร้อนนานด้วยแหละ พอเราหุงได้สักพักพอมันเดือดปุดๆเดี๋ยวนี้ก็จะปิดไฟนะปล่อยให้มัน ระอุอยู่ข้างในนั่นแหละ มันโอ้โหมันร้อนอยู่ประมาณ30กว่านาทีเลยนะคะหม้อนี้30กว่าชั่วโมง เดือดแล้วเดือดปุดๆแล้ว นี่นะคะ อันนี้ปิดก้น โอเค นี่ก็เดือดปุดๆๆเลยเนาะ ก็ หุงเหมือนกับข้าว หุงบ้านเรานั่นแหละค่ะ อันนี้ไม่ใช่ข้าวต้มนะคะไม่ใช่ข้าวต้มนะเพราะว่าดูแล้วมันเหมือนข้าวต้มแต่มันไม่ใช่ข้าวต้มนะ รอให้มันสุกแล้วให้มันขึ้นหม้อก่อนเนาะ เมื่อขึ้นหม้อใช่ไหม มันก็จะเป็นข้าวสวยที่อร่อย เป็นข้าวสวยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมีกับข้าวอะไรก็ได้มีแค่น้ำซุปอย่างเดียวก็โอเคแล้วค่ะ นี่ก็ได้ที่แล้วเดี๋ยวนิ่มจะปิดไฟแล้วนะปิดไฟเพื่อ ให้หม้อ เพราะหม้อมันร้อนอยู่แล้วนะคะมันละอุอยู่ข้างในนี่เนาะ โอเคนิ่มปิดไฟแล้วนะคะ ปิดไฟเพราะมันเป็นหม้อดินเนาะ มันความร้อนมันเก็บได้นานมากนะคะ ได้แล้วค่ะ นี่เลยนะคะ ได้แล้ว เดี๋ยวเราตักมาก่อนเลยนะ เป็นไง นี่ น่ากินไหม มันจะเหมือนข้าวผัดเลยใช่ไหมแต่เราไม่ผัดไง เราเอาลงหุงในหม้อเลย นั่นแหละ หรือว่าเราจะทำเป็นข้าวก้อนโอ้ตักออกมาเยอะเลย ทำเป็นข้าวก้อนไปกินที่ทำงานก็ได้นะคะ นี่แหละค่ะกินง่ายๆอย่างเดียวก็อยู่ท้องแล้วค่ะ